แต่ใครไม่กินกาแฟอย่าเพิ่งปิดคลิปหนีเนาะ
ตื่นเต้นมาก อืม
ดื้อปะ
ดีมาก เมนูนี้ต้องลอง perfect มากเลยนะ
อันนี้ก็อร่อยอืม
อืม ถ้าเกิดว่าพี่ไบรอันได้กินบ่อยๆ อาจจะ
ใช่ครับ
เริ่มเปลี่ยน taste ตัวเองมากินกาแฟแบบนี้ก็ได้นะ
อุ้ย อี พี ที่ดูมีสาระที่สุดตั้งแต่ทำมา
จริงเหรอ
เกือบสี่ร้อย อี พี สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
ก็คุณอยู่กับ Eat Around with Bryan นะครับ วันนี้พามากินร้านเพื่อนครับผม ก็ก่อนแนะนำเพื่อนเนี่ยแนะนำแขกรับเชิญคนสำคัญของเราก่อนนะพี่ไทยนะครับ
สวัสดีครับกลับมา
มาอีกแล้วนะฮะ
ครับ
อีกแล้วครับ
อืม
เหตุผลที่พาพี่ไทยมาเพราะว่าวันนี้เรามาที่ร้านกาแฟ ซึ่งควรจะรู้ว่าเนี่ยเป็นคนไม่กินกาแฟ แต่พี่ไทยกินกาแฟลึกพอสมควรก็ต้องพามาแล้ว เพื่อนของเราคนนี้ก็อาจจะคุ้นๆจาก อี พี ทรงวาดนะฮะพี่ตุลนะฮะ
สวัสดีครับ
วันนี้มาร้านใหม่พี่ตุลชื่อร้าน Brew Whale นะครับ ตรงรัชดา ซึ่งเป็นร้านใหม่แต่ไม่ใหม่ทีเดียว เพราะสาขาแรกอยู่ที่
อ่า เชียงรายครับผม
แม่สายเลย
ร้านใหม่คนเก่าครับ
นะ เนาะซึ่งอะไรนะเจ้าของเดียวกับเตรัวนะครับเนาะวันนั้นไปที่เตรัวแล้วก็ยังไม่ชิมกาแฟ ก็วันนี้เลยพาไทยมาช่วยชิมกาแฟที่นี่หน่อย Brew Whale เนาะ Brew Whale เนี่ยมันคอนเซปต์ร้านมันต่างจากร้านอื่นยังไงก่อน
จริงๆแล้ว Brew Whale ตอนแรกก็ตั้งชื่อร้านก่อนคิดคิดคิดชื่อแล้วก็คิดไม่ออกก็ถามลูกลูกชอบปลาวาฬสีน้ำเงิน
อ่าลูกชอบปลา
อ๋อ
เราก็เลยบิดคำ
วาฬ
brew น้ำเงินเป็น brew ที่แปลว่าชงกาแฟ
อ่
อ่
ไง
า
อ่าพอร้านจะเสร็จลูกบอกว่าเปลี่ยนเป็นฉลามได้ไหม
าใช่ ฮ่า
ไม่ทันแล้วล่ะ
สีก็เลยจะเป็นธีมแบบคล้ายๆ
ท้องทะเลหน่อย
ท้องทะเลนิดนึงแล้วก็เป็นสไตล์วินเทจ
ถ้าใครไปที่เตรัวทรงว่านะก็จะเป็น specialist จ๋าเนาะเป็นแบบกาแฟล้วนไม่มีอย่างอื่นกิน
ใช่ ใช่ครับนั่นก็คือมีแต่กาแฟอย่างเดียวเลย
แต่ว่าที่นี่ Brew Whale สิ่งที่แตกต่างก็คือใครที่ไม่ได้เป็นสายกาแฟก็มีอย่างอื่นให้กินถูกปะ
ใช่ก็มีเบเกอรี่มีขนมอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วก็เครื่องดื่มต่างๆด้วย
อืม
ใช่อันนั้นจะเป็นร้าน กาแฟอร่อยอันนี้ก็เหมือนกับร้านขนมที่กาแฟอร่อย
อ่า
ความพี่ตุลเนาะยังไงเขาก็จริงจังเรื่องกาแฟเสมอต้องเล่าให้ไทยฟังก่อนว่าก่อนพี่ตุลจะเปิดที่เนี่ย พาฉันไปที่บ้านฉันบอกฉันไม่กินกาแฟ แต่คือชงและป้ายยากาแฟฉันกินแบบทั้งทั้งบ่ายเลย กินจนแบบพอแล้วพอแล้วอย่างเงี้ยพาคนที่ใช่ ป้ายเต็มที่เลยจ้ะวันนี้ให้ป้ายเต็มที่เลยจ้ะ อ่ะพี่ตุลเชิญป้ายยากาแฟเลยจ้ะเริ่มต้นไม่ต้องทีสองเริ่มจ้ะ
ได้ครับกินกาแฟอะไรครับปกติ
ครับ ปกติก็เป็นคนชอบ explore เม็ดกาแฟอยู่แล้ว คือหลังๆมันยังรู้สึกว่าร้านกาแฟ ในในย่านในกรุงเทพละกัน มีความ natural process มีความแบบว่าเอา natural process เอาอะไรที่มันมันมี process แปลกๆมาให้ลูกค้าลองมากขึ้น
อ่ามันปรุงแต่งเยอะ
แบบ yeast process แบบอะไรต่างๆ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย ผมอ่ะก็จะชอบไปร้านตามร้านร้านต่างๆ แล้วก็ตามหา ตระกูล yeast process natural process
อ๋อชอบสไตล์นั้นนึกว่าเจออย่างนั้นเยอะแล้ว
ใช่
ก็เลยเตรียม
ต้องการของใหม่
ก็เลยเตรียมเป็น wash อันนี้เป็น
อ่ะ
traditional wash อันนี้เป็นปานามาเกชาเป็นเอสเมรัลดาโชว์รสชาติที่แท้จริงของเมล็ดกาแฟโดยที่แบบมันไม่มีการผ่านการหมักอะไรเยอะครับ
เธอเชื่อป้านี้ไม่มีการเตรียมหรือมีสคริปต์เรียงสิ้นอ่ะ คือทุกอย่าง reaction ทุกอย่างคือสดหมด แล้วเขาสองคนคุยกันตอนเนี้ยเหมือนจะได้ยินภาษาเอเลี่ยนแต่ฉันไม่เข้าใจอ่ะว่ากาแฟคืออะไรเขาคุยกันรู้เรื่องสองคนแล้วเธอ
อ่าเพราะว่าเวลากินกาแฟใช่ไหมถ้าเราจะกินหลายตัวเราควรจะเริ่มจาก wash ก่อน
wash ก่อน
อ่า พี ที หกสิบสอง จะทำให้กระดาษกับ dripper แนบกันสนิท มันจะลด channeling ก็คือลดการทำให้เกิดน้ำ bypass ออกข้างๆ รสชาติที่ได้ก็จะมีความสม่ำเสมอมากขึ้น
ปกติลูกค้ามาที่ร้านนี้ก็สั่งสั่ง filter coffee หรือว่าสั่งเอสเปรสโซ่ base
ฟิลปกติก็จะสั่งเป็นพวก speed bar เนี่ยครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้ลงเมนูฟิลเตอร์จริงจัง
อืม
แล้วฟิลเตอร์ก็จะไปเน้นที่ตรงทรงวาดมากกว่าครับแต่ที่นี่ก็ต้องมีไว้
ครับ เนี่ยอย่างเวลาเรากินมีสโคนมีอะไรอย่างเงี้ยคือผมอาจจะชอบกินกับกาแฟดำนะกาแฟพวกนี้มันจะมีโน้ตที่มันคล้ายกับการกินชา
อ่าใช่ครับ
มันจะไม่ได้เข้มมันจะไม่ไปบดบังขนมคือมันทำให้แบบว่าการกินขนมอ่ะมันไม่เลี่ยนมันสดชื่นความ
อ่า
scientific มากอ่ะตาช่าง
ใช่ครับด้วยความที่มันเป็น V shape ใช่ไหมครับเราก็จะทำให้มันเป็นหลุมตรงกลางนิดนึงเวลาน้ำลงครั้งแรกมันจะได้ลงเท่ากันสม่ำเสมอ
นักวิทยาศาสตร์เจอเนิร์ดกาแฟเนาะเขาก็คุยกันเป็นวักเป็นเวรมากเลยเธอ
<laughs> เนี่ยมันจะวัดน้ำเข้าแล้วก็วัดน้ำออกแล้วก็ชั่งเป็น ratio ครับ
ตื่นเต้นมากคือไม่เคยเห็นแบบว่าเครื่องมือพวกนี้มาก่อนแม้กระทั่งฟิลเตอร์เนี่ยดูสิดีไซน์มันก็สวย
อ่า
แล้วก็ functional ด้วยนะเขาแบบมีการคิดมาแล้ว
การบูมมันก็เหมือนกับว่าทำให้น้ำมันเข้าไปในผนังเซลล์ของกาแฟแต่ว่าทำให้กาแฟพร้อมที่จะถูกสกัดเหมือนไปปลุกมันนั่นแหละครับเพราะว่าในเมล็ดกาแฟมันจะมีแก๊สอยู่ ถ้ามีแก๊สมันก็เหมือนกับว่าแก๊สมันจะไปดันน้ำออกไม่ให้น้ำเข้าไปสกัดได้ใช่ไหมครับการบูมก็คือทำให้น้ำไปแทนที่แก๊สถ้าเราคายแก๊สไม่ดี น้ำก็จะเข้าไปไม่ได้ใช่ไหมการสกัดถ้าเกิดมันเข้าไม่ได้พร้อมกันนะมันก็จะเกิดเขาเรียกว่า
อืม
uneven extraction ก็คือสกัดก่อนสกัดหลังไม่เท่ากัน
อืม
รสชาติมันก็เลยจะไม่สม่ำเสมอ
เนาะเป็นเหมือนกับว่าบางบางคนแบบว่า ซื้อซื้อเม็ดกาแฟมาแพงแต่ว่าถ้าเราไม่รู้วิธีการดึงเอา character ของมันออกมาสกัด เนาะรสชาติของมันออกมาให้เต็มที่อย่างเงี้ย มันก็จะไม่ได้รับรสชาติจริงๆที่
ครับ
เอ่อมีความเป็นนั่นแหละครับหอม
ใช่ครับ
ทั้งทั้งกลิ่นแล้วก็รสชาติที่
รสชาติ
rich หรือว่ารสชาติที่มันมี character ของมัน
เนี่ยเนาะ
จริงๆอย่างพวกเนี้ยบางทีอ่ะผมก็แบบชอบอ่านเล่นนะเพราะว่าเวลาอย่างเงี้ยมันจะเขียนใช่ไหมมันจะมีโน้ตเขียนว่ามีอะไร Jasmine Blossom Honey Dew Sweet Yellow Peach White Tea แล้วก็
อ่า ใช่ปะ ไว้ที
Sweet After Taste
Sweet after taste
แล้วก็จะพยายามแบบว่าอ่ะ เราจะไม่ bias ตอนแรกก็จะไม่ไม่ดูอะไรพวก
ไม่ดูก่อน
ไม่ดู
นี้จะพยายามชิมก่อนว่าเรารู้สึกอะไรแต่อันนี้แบบว่าอ่านให้ฟังอ่ะอ่านแล้วก็จะ
อ่า
อ่า
bias แต่ว่าฉันจะต้องได้กลิ่น jasmine
<laughs> แต่ว่าด้วยความที่เป็นเกชาดีๆก็จะต้องมีจัสมิน
ใช่
ปึ๊บ เสร็จแล้วเราก็จะให้ ดม
อืม
อื
อื
ม
ม
เป็นไงล่ะ
กลิ่นหอม ใช่ไหมกลิ่น
อืม aromatic มากจ้ะ
ใช่ครับผม
นะ
มันหอมกาแฟหอมละมุนน่ะ
ใช่คืออยู่อยู่ห่างเท่านี้นะแต่ว่าตอนที่เริ่มเริ่มแบบให้กาแฟ bloom อ่ะคือกลิ่นมาแล้วกลิ่นกลิ่น
อยู่ตรงๆ
ใช่
เริ่มแตะ
ตรงหน้าเนาะ
เริ่มแตะจมูกแล้ว
นี่นะครับแก้วนี้จะเป็นแก้วเดียวกับที่ใช้แข่งเลย
โอ
เป็น competition
้
คือพี่ตุลเขาไม่ธรรมดาเขาก็ไปแข่งไปแข่งมาได้ top สิบ
ใช่ครับ
แล้วก็อีกอันหนึ่ง
ที่หนึ่งของเอ่อแข่ง ยู เอ ซี Ultimate Academic Champion เวลาเรายกอ่ะมันจะมาติดตรงนี้ก่อนเขาจะบังคับให้เรา สวมจมูก
สวมจมูกเข้าไป
อ่ามันจะได้กลิ่นพร้อมกับ
อืม
รสชาติกาแฟพร้อมกับอโรมาของกาแฟมันผสมกันมันจะทำให้ได้รสชาติที่เต็มที่ยิ่งขึ้นลองชิมอันนี้ไม่มีความเป็นกาแฟเลยมันจะมีความเป็นเหมือนชาผลไม้ชาจัสมิน
ใช่เหมือนกิน เหมือนกินชาเหมือนกิน jasmine tea ไม่ได้เปรี้ยวมากคือบางบางคนเนี่ยจะไม่ค่อย
อืม
ไม่ค่อยกล้ากินอะไรอย่างเงี้ยเพราะรู้สึกว่ากาแฟมันเปรี้ยวเนาะแต่นี้ก็ไม่ได้เปรี้ยวแบบอืมไม่ได้
ครับ
จี๊ดไปทางผมว่าไม่ได้จี๊ดไปทางมะนาว
ไม้ธรรมชาติ
ฐานะไม่เนินกาแฟนะอันเนี้ยคือออกเปรี้ยว ขมมีขมนะเป็นขมเปรี้ยว แต่ขมไม่มากแต่ขมรู้สึกแล้วก็เปรี้ยวค่อนข้างนำสำหรับคนที่ไม่เนินกาแฟนะ
ต้องค่อยๆกินแต่พอเย็นมันจะเปลี่ยน
ต้องค่อยๆกิน แล้วก็ค่อยๆแบบว่าเออลองลองคิดดูสิว่าเรา
อ่า
เรารู้สึกถึง sweet after taste ไหม
อูตายละ
เดี๋ยวต้องขมเหรอค่อยๆรู้สึก
รู้สึกคือขมกับเปรี้ยวรู้สึกขมกับเปรี้ยว
ขม อ๋อจบไปแล้วสำหรับตัวที่หนึ่ง เป็นการเปิดเปิดมาได้ประทับใจมากครับ
อ่านักวิทย์ตื่นเต้นที่สุด
เปิด palate แล้วก็
เปิด palate จริง
เริ่มจากมีความเบาแต่ว่า complex นะตัวนี้ก็ complex พอสมควร
ใช่ complex มากอันนี้เป็นกาแฟดีมากเป็นกาแฟที่เคยได้ที่หนึ่งเออหมายถึงฟาร์มนะครับได้ที่หนึ่งของ Best of Panama ก็คือศักดิ์ศรีก็คือกาแฟที่ได้ที่หนึ่งของโลกนั่นแหละ
แล้วอย่างคนที่ทำร้านกาแฟอย่างเงี้ยคือเราไปหากาแฟพวกนี้มาจากไหนครับ
ด้วยด้วยบุญของผมก็คือว่าผมมี partner ที่เป็น
พันธมิตรเนาะ
อ่า
พันธมิตร เป็นหุ้นส่วนที่เป็น Coffee Hunter อันดับหนึ่งของประเทศไทย
อ่า
อ่าผมไม่ต้องหาเอง <laughs> ไม่ต้องคั่วเอง
เราสามารถหามาได้เรื่อยๆไหมครับหรือว่าปกติก็จะเปลี่ยนไป
โนมาไม่ครับฟาร์มเดียวกันต้นเดียวกันเก็บคนละล็อตหรือว่าล็อตเดียวกันมา process คนละแบบ process คนละวันก็ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันละ
กาแฟแต่ละล็อตที่ประมูลกัน ก็คือที่ราคามันแพงๆก็คือว่า วันนี้เวลานี้ได้กินแบบนี้ไม่ได้การันตีว่าคุณจะหาได้อีก
เป็น one time experience อะครับ
ใช่ครับ
อือหือ
อันจริงๆเวลาได้คุยกับเนิร์ดกาแฟแล้วได้ความรู้ได้เปิดโลกนะ
คือแต่ก่อนเนี่ยคนก็ไม่รู้จักหรอกเกชาคืออะไรจนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่ง เอสเมรัลดาเนี่ยแหละครับเอามาประมูล
อืม
เอามาเข้าใน Best of Panama ประมูลหลังจากนั้นคนก็เริ่มรู้จักเกชา เพราะว่าเป็นการประมูลที่ราคามันทะลุ จาก rate มาตรฐานอะไรของเขาไป ครั้งแรก หลังจากนั้นสายพันธุ์นี้ก็เลย เป็นที่นิยมขึ้นมาเรื่อยๆ Best of Panama เนี่ยศักดิ์ศรีก็เหมือนกับว่าเป็นกาแฟ ที่หนึ่งของโลก แล้วที่หนึ่ง ที่ราคาแพงที่สุดเนี่ยส่วนใหญ่จะสลับกันระหว่างเกชา wash กับเกชา natural ปีล่าสุดเนี่ยครับ หมวดที่ได้ที่หนึ่งหมายถึงว่าราคาที่แพงที่สุดเนี่ยก็คือเกชา natural แพงที่สุดในประวัติศาสตร์ กิโลละหมื่นกว่า ยู เอส ดอลลาร์ต่อกิโล
อุ้ยหมื่นอาคูณไป
อืม
ก
นี่คือ็ราคาหน้าฟาร์ม
เกือบสี่แสนเนาะ
ใช่ครับ
กิโลหนึ่งเนาะ
กิโลเดียวแล้วก็ ยังไม่คั่วนะหน้าฟาร์มขนส่งอะไรไปอีกมีคนที่ประมูลไปรอบนี้ หนึ่งในนั้นก็คือบูบอย
อืม
เพื่อนผม
ก็เลยได้ไ
นี่
ก็เลยได้
ง
ว้าว
กาแฟดริปเนี่ยมันมันเป็นประสบการณ์ที่ มันต้องมาสัมผัสด้วยตัวเองเราบอกว่ามันอร่อยมันจัสมินแต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้อยู่ตรงนี้คุณไม่ได้ชิมอ่ะคุณไม่รู้หรอกว่าจัสมินยังไง กาแฟที่มันไม่เหมือนกาแฟมันคืออะไร
อืม
ถ้าไม่ได้ชิมเองไม่รู้
จะเข้าวงการกาแฟบ้างหรือยัง
อ่าน่าจะไม่ได้เข้าเนาะ
หรือว่ายัง
แค่ว่าน่าจะไม่ได้เข้าถึงได้พาพี่ไทยมาวันนี้ไงพาคนแบบ
<laughs>
right match เนาะมาเจอกันเนาะ
ใช่
พาคนที่ใช่อ่ะ
อ้าวแต่ว่าถ้าเกิดว่าพี่ไบรอันได้กินบ่อยๆอาจจะ
ใช่ครับ
เริ่มเปลี่ยน taste ตัวเองมากินกาแฟแบบนี้ก็ได้นะ
อุ้ยเอาละไง
เออ จริงๆจริงๆเมื่อก่อนผมก็กินแต่ลาเต้กินแต่มอคค่ากินแต่อะไรอย่างนี้แหละทุกวันนี้ก็คือ
ชักจูงป้ายยากันแล้วหนึ่งคุณผู้ชม ลาเต้
เขาโครงการนี้เข้าแล้วออกไม่ได้
ดริฟ ใช่ไหมวงการดริฟใช่ปะ
เออ
มีการดริปครับ
พอทิ้งไว้เย็นลงแล้วก็มีความหวานมากขึ้น
ใช่ครับความหวานจะเพิ่มขึ้น
เอาลองดูดิยังเหลือหยดนึง
<laughs>
แต่ตัวนี้ถ้าดริปเย็นแล้วก็จะ
อ้าวไม่แนะนำครับเพราะว่า
ไม่ไม่แนะนำเนาะเพราะว่าต้องกินร้อน
กาแฟมันดีอันนี้เพื่อนคนฮ่องกงเอามาฝากสายพันธุ์เรียกว่าพาคามาร่าถ้าสังเกตว่าเมล็ดมันจะใหญ่มาก
อืม
อื้อหือกลิ่น จะรู้สึกถึงความแบบ ความเปรี้ยว
คนละแบบกับเมื่อกี้
ผลไม้
ผลไม้น้ำผลไม้
มีความ หอมหวาน เนี่ยพอกินเรายิ่งชัดเลยว่ามันมีความเหมือนคล้ายๆกินมะม่วงสุกหรือว่าอะไรที่มันมีความหอมหวานแบบ อืม
พวก
อืม
กลิ่นในกาแฟอย่างเงี้ยครับ บางคนก็จะคิดว่าทำไมเราได้กลิ่นนั้นได้กลิ่นนี้ แล้วกาแฟมันใส่ผลไม้นั้นเข้าไปเหรอทำไมถึงได้กลิ่นนั้นจริงๆแล้ว มันคือประสบการณ์ที่สมองเราจดจำ
ตอนได้กลิ่นอ่ะเหมือนกลิ่นความเปรี้ยว acid อะแต่พอกินปุ๊บรู้สึกว่ามันไม่ได้เปรี้ยวขนาดนั้น
ครับ
เปรี้ยวน้อยกว่าตัวที่แล้ว แต่ body ตัวเนี้ยหนักกว่าตัวที่แล้ว
อ่า ใช่เพราะมันเป็น natural
เห็นด้วยคำว่า natural เนี่ยคือ ตอนที่เก็บกาแฟมาแล้วมันเป็นผลก็คือปล่อยให้มัน
อ่าให้มันหมักกับผลไปเลย
อยู่กับผลหมักกับผลก่อนที่จะเอามา ล้างและคั่ว
ใช่ครับก่อน
ใช่ไหมครับมันก็เลยจะมีความหมักกลิ่นของความหมักมีความ
กลิ่นของหมัก
เหมือนผลไม้อะ
ถ้าหมักนานๆก็จะออกกลิ่นเป็นไวน์เป็นอะไรไปเลยใช่
ผลของกาแฟ เนาะ ก็เลยเรียกว่า natural process
เนี่ยนักวิทยาศาสตร์เขาอธิบายเนาะแบบว่า
natural ดีครับ
ละเอียดมีความรู้
แต่ถ้า wash ก็คือนั่นแหละครับแกะออกมาล้างเลย มันก็เลยจะคลีนกว่า
อี พี ที่ดูมีสาระที่สุดตั้งแต่ทำมา
จริงเหรอ
เกือบสี่ร้อย อี พี
ไม่ทุกทุก อี พี ก็มีสาระเกี่ยวกับอาหารแตกต่างรูปแบบ
ไม่
สาระแตกต่างกัน
ไป
ไม่แล้วที่ผ่านมาที่ไทยไปไปกับไปกับช่องฉันคือมี อี พี นี้ที่ดูมีสาระที่สุดละ
อี พี อื่นก็คือเรากินขนมกินกินอย่างเดียวไม่คุย
กิน กินขนมกินฉันก็คือผู้มีความรู้กาแฟ ใกล้เข้าใกล้ศูนย์มาก พาไทยมาคือเหมาะที่สุด
แต่ก็อาจจะเป็นเป็นคือเป็นตัวแทนผู้ชมได้นะครับว่าบางทีผู้ชมก็ไม่ได้มีความรู้กาแฟไม่ใช่
ครับ
expert ด้านกาแฟแต่ก็อยากที่จะมาลองอะไรใหม่ๆหรือว่ามามาร้านกาแฟแล้วได้กินตัวที่ร้านแนะนำ
คุณตุลคือเจ้าของอะกาแฟนางซีเรียสนางจริงจังอะเปิดร้านไหนนางก็จริงจังอะฉันละขอเปิดด้วยความจริงจังก่อนแต่ใครไม่กินกาแฟอย่าเพิ่งปิดคลิปหนีเนาะหลังจากนี้คนไม่กินกาแฟมาเจอกันจ้ะ ขนมของหวานรออยู่จ้ะ
เพื่อนให้มาอีกละจากเมลเบิร์นออสเตรเลียเอ็กซิล้
โอ
คือบาริสต้าของเขาได้ตำแหน่ง World Barista Champion เชอร์รี่แบบชัดๆเลย เนี่ย ใบ
อืม
ใช่ไหม
อืม
มันมีความบ่มๆอะเนาะ
ใช่ครับมันจะบ่มๆเราเราไม่ได้ล้างกลิ่น
อืม
ferment ออกหมดเพราะว่าเราจะทำ drip เย็น นะมันจะมีความ รู้เลยว่ามันกลิ่นหมัก
อืม อืม
ใช่
อืม
หมักแบบ
แต่เดี๋ยวพอ
ก็คือมันก็มันก็ไล่ตั้งแต่ wash natural จะเป็นตัวเนี้ยมันก็เหมือนไล่โทนความเปรี้ยวขึ้นมาเลย
ไล่โทนลงไป แล้วพอเราทำให้มันเย็นกลิ่นหมักมันก็จะหายไปฮะ
อืม
พอกินเย็นแล้วไอ้กลิ่นกลิ่นหมักมันก็จะจางลง
จางไปจริงๆเออ
แล้วก็ได้รสชาติกาแฟมากขึ้น
ไล่ระดับมาจนถึงกาแฟที่มัน ferment จัดๆแล้วเนี่ยถ้าเรา กินต่อไปกลิ่นของตัวเนี้ยมันจะรบกวนกับแก้วถัดไป
อ๋อโอเค
อ่าเดี๋ยวเราพักก่อนแล้วกัน
อ่ะได้ครับ
อ่าครับผม
ได้เดี๋ยวให้พี่ตุลไปพักด้วยเพราะพี่ตุลก็คือต้องรับลูกค้าหลายคนนะทุกคน ที่ Brew Whale เนี่ยไม่ได้มีแค่แบบกาแฟเนาะหลังจากที่
ถูกต้อง
ไทยดื่มด่ำกับการ test กาแฟไปแล้วสามตัว ก็เลยสั่งของกินแบบจุกๆตรงนี้ แต่อันหนึ่งที่ต้องรีบกินคือตัวนี้ฮะ
signature นะครับ
Original Croissant Affogato เนาะซึ่งไทยก็คือสนใจมาก
มันคือ inspiration มาจากการที่บางบาง culture แบบเอาครัวซองจุ่มกาแฟกิน
อ่าอ่า
อันนี้ก็เลยเปลี่ยนใหม่เป็นเอาครัวซองมาทำเป็น cup เลยแล้วก็เทกาแฟใส่
เป็นถ้วยเลย ข้างใต้เป็นไอติมวานิลาเนาะเพราะ affogato คือต้องเป็นไอติมวานิลาราดกาแฟ แต่ถ้าเกิดใครไม่กินกาแฟสามารถ
โอ้
top เป็นโกโก้หรือมัทฉะก็ได้ แต่วันนี้เราขอสั่งกาแฟนี่
นี่นะครับ
คุณไทยของเราก็คือ ดูครัวซองสิ มันดูดน้ำกาแฟเนาะ
ขออนุญาต กินได้เลยไหม
กินเลยสิครับ กินเลยสิครับ กินเลยสิครับ
โอ้โห มันจะมีความเลอะเทอะนิดนึง
เลอะเทอะนิดนึงอะ
อืม
ดื้อปะ
ดีมาก มีดหั่นนะครับ ได้เพราะว่ารอบๆมันก็ยังจะยังกรอบอยู่
อ่าอื้อหือ ยั่วมากจ้า
ชิ้นใหญ่ๆจุกๆครับ
จุกมากจ้า อือหือ
ก็คือเมนูที่เอาไอติมใช่ไหมครับ แล้วก็ราดเอสเปรสโซ่ราดกาแฟใส่
อ่า อืม
อันนี้เพราะฉะนั้นอันนี้มันก็ยังมีความ อะโฟกาโตอยู่แต่ว่าเพิ่ม texture ของครัวซองเข้ามา
อืม
ครัวซองข้างใต้เนี่ยมันดูด ดูดเอากาแฟดูดเอา
น้ำกาแฟ ไอติม
ไอติมเข้าไปแล้วก็มียังมีขอบที่กรอบอยู่
อืม
คือครบถ้วน
มีหลาย texture เนาะ
อร่อยมาก เมนูนี้ต้องลองถ้ามาร้านนี้
แต่ตอนมาแล้วแต่ถ้าสั่งเราต้องรีบกินเนาะเนี่ยเนาะ
เพราะไอติมละลายหมดแล้วถ้ารอนาน
อืม อ่ะ ระหว่างไทยเขาเพลิดเพลินกับ affogato ที่เนี่ยมี toast ด้วยนะสำหรับใครต้องการกินอาหารคาวง่ายๆก็จะมี toast เนาะซึ่งวันนี้มาทั้งหมดสามไส้เลย อันนี้น่าจะเป็นแฮมชีส โอ้โห ดูดีนะเนี่ย
นี่นะครับ
แฮมชีสของแท้ ตั้งไว้สักพักกันเนาะ
อืม
อืมขนมปังที่เขาใช้จะมีความแบบ grain grain เนาะแต่มันแบบเหมือน whole grain อะมันไม่ได้เป็นขนมปังขาว แล้วแฮมรู้เลยว่าคุณภาพดีชีสคุณภาพดี
ชีสคุณภาพดี ชีสหอมมาก
อืม
ก็คือนอกจากชีสที่เป็นไส้แล้วก็มีโรยชีสขูดด้วย
กูด อืม ส่วนอันนี้เป็น milk tuna
จริงๆนี่เป็นอาหารเช้าที่ perfect มากเลยนะ ถ้าถ้าเกิดว่าชอบกินกาแฟแล้วก็หาแบบเนี่ย
บาร์ แล้วมัน
กินชอบกิน toast เนี่ย โอ้เนี่ยอร่อยมากเข้ากันมาก
คือมันเป็น toast ที่รวมของแบบวัตถุดิบที่มันมีคุณภาพอ่ะ อ่ะ ไทยครับ
ขอบคุณครับ อันนี้เป็นทูน่านะครับทูน่าชีส
milk ก็มีความแบบก็มีความทูน่า spread เนาะ แบบคลุกแบบแบบพวกมายองเนสเนาะแล้วก็มีชีส เนื้อก็อร่อย spread ดี คือทูน่าบางที่อ่ะพอ spread ไม่ดีอ่ะทูน่าจะมีความกลิ่นแรงเกินไปแล้วมันแบบไม่กลมกล่อมเนาะมาถึงอันนี้ฮะ egg salad ฮะสลัดไข่นะฮะ
อย่าพลาดไส้
อือหือ
ไส้ดูดีมาก
อื้อหือ
นะครับ
หืมอันนี้ก็อร่อย รู้สึกว่ามันนวลกำลังดีเลยอ่ะ มันแบบไม่ได้จืดชืดไป ไม่ได้แบบหนักไปอย่างเงี้ย คือสามตัวเนี้ยพูดจริงว่าชอบหมดเพราะแต่ละอันเนี้ยให้รสชาติที่ไม่เหมือนกัน
ถ้าให้ผมสั่งเนี่ยผมสั่งอันนี้
อืม
คือรู้สึกว่าสองตัวเนี้ยคือก็เป็นแซนด์วิชที่แบบเราทำกินเองได้
เออ
ระดับหนึ่งมันมีความเค็มพอสมควรแต่ตัวเนี้ย
อ่า เบา
เบากินได้แบบอืมแล้วเป็นคนชอบกินไข่ด้วยแล้วอันนี้เป็นสลัดไข่ที่รสชาติลงตัวมาก
เออ อืมพอไทยพูดฉันก็ตักต่อ
พอพอมีโรยชีสมานิดนึงเนี่ยก็ยิ่งหอม
อืม
หอมชีส
มาฝั่งขนมบ้าง ไอ้นี่ขนมมีหลายตัวแต่ว่าที่เขาแนะนำอยู่สองตัวนี่คือ classic banana bread ความแบบเป็นเหมือน pound cake เนาะฐานะที่ไทยเคยอยู่ต่างประเทศมาไม่ว่าจะเป็นอเมริกาหรือว่าอังกฤษเนาะก็จะให้ feeling แบบ banana bread ต่างประเทศมากเลยเนาะ
ใช่
มาลองดูจ้ะ อืม
อืม นุ่มมาก
คือเป็นสไตล์ฝรั่งอ่ะคือนุ่มอ่ะแต่มันมีเนื้อ
เนยดีแบบเนี้ย มีเนื้อข้างในแล้วก็
อืม
มันนุ่มลิ้น
อืม
เนาะแต่ว่าพอกรอบคือขอบเนี่ยกรอบเลยอะ
เพราะเขามีการอบมาให้เราก่อนเนาะ
เด่นที่เนยเลยคือต้องเนยดีอะ
อืม
ถึงจะทำออกมาได้หอมแบบนี้
สุดท้ายสิ่งนี้ไม่สั่งไม่ได้ pork scone ซึ่งเป็น signature ที่นี่ที่เราสองคนก็เคยอยู่ที่สหราชอาณาจักรมาด้วยกันนะครับ
ครับ
เราจะมาชิมว่ามันแบบดีจริงไหม
เป็นยังไงเออ
แต่ถ้าให้ดูรูปทรงนะ น่าจะเป็นสไตล์แบบ crumbly scone คลาสสิกหน่อยๆที่เนื้ออาจจะไม่ได้แบบนุ่มเนียน
จริงๆวิธีการกินสโคนมันมันมันมีสองวิธีเนาะอันนี้ชาวชาวเกาะเขาก็ยังแบบว่า
อ่า
อ่าดีเบตกันว่าเราจะใส่ clotted cream ก่อน
ก่อนโอ้แยมก่อนใช่ไหมเออ
หรือใส่แยมก่อน อ่ามันจะมีแบบว่าสองสกูว่าอันไหนต้องมาก่อนอยู่ล่างอยู่บน
ใช่ มีสองสกูเนาะสกูฝั่งแบบคอนนิชกับเดวอนถูกปะคอนนิชคือฝั่งคอนวอลกับฝั่งเดวอนใช่ปะซึ่งเขาบอกว่าควีนอลิซาเบธที่สองอะกินแบบคอนนิชปะ
อืม <laughs> แยกแยกฝั่ง แยกฝั่ง อืม
ที่เขาใส่แยมก่อนครีม
ใส่แยมก่อนครีม
แต่เนี่ยติดกินแบบเดวอนคือกินครีมก่อนแยม
อ่า
ไทยติดกินแบบไหน
ครีมก่อนแยม
อ่าเหมือนกันเราเป็นสกูเดวอนเหมือนกันเนาะ มาครีม
clotted cream นะครับไม่ใช่วิปครีมไม่ใช่เนย
อืม
นะคือสโคนที่ถูกต้อง
คือการทำการทำ clotted cream แบบมันยากมันต้องใช้เวลาชั้นหลายร้านอ่ะก็จะประหยัดเวลาด้วยการใช้เนยแทนบางที่ใช้วิปครีมบางที่ใช้ครีมชีส
อยาก อ่าซึ่งไม่ถูก
ซึ่งมันแบบไม่ใช่
มันมันจะไม่ใช่
อันนี้ก็
วิธีการ รสชาติจะไม่ได้แล้ว texture จะไม่ได้
แยมก็มีความ homemade เนาะ อุ๊ย ขอแยมกับครีมเพิ่มได้ไหมแรงปะอ่ะไทยเอาชิ้นนี้ไปเลยนะครับ
ขอบคุณครับ
มา นี่ของฉันนะจ๊ะ ของฉันที่โทษนะอ่ะ โทษนะอ่ะ ไทยก็คือรอฉันแล้วหนึ่ง อ่ะแม่ crumbly จริงๆอ่ะมันแบบมีความแตกนิดนึงนะเวลาจับเนาะอ่ะพร้อมนะฮะ สามสี่ครับผม อื้อหือสโคนคือหอมอ่ะ
อร่อยครับถูกต้อง
ขออนุญาตชิมครีมล้วนหน่อย อืม
คือเขาต้องทำสโคนมาแบบแห้งๆอย่างเงี้ยเพราะมันเป็นเครื่องเคียง กินกับชาเนาะอย่างในกรณีนี้เราก็กินกับกาแฟก็ได้
อืม อืม
เพราะว่ากาแฟอย่าง ร้านเนี้ยที่บรูมาอันนี้เป็น cold brew ของร้านนะครับ
อืมอืม
มันก็จะมีความคล้ายคล้ายชา
อืมอืมอืม
มีความหอมมีความ light คือ ทำให้เรากินได้เรื่อยๆเนาะเหมือนกินแล้วมันจะก็จะติดคอฝาดฝาดแบบฝืนๆคอหน่อยแล้วก็จิบชาจิบกาแฟไปแล้วก็กิน
อืม อืม อืม
เรื่อยๆเป็น afternoon tea กินไปคุยไป
อืม พูดเลยนะว่าสำหรับสโคนเนี่ยขอย้ำอีกรอบว่ามันเป็น crumbly จริงๆอ่ะแบบแบบคลาสสิกอ่ะถ้าใครชินกินกับสโคนสสไตล์ modern ที่แบบว่าเนียนกริบ อาจจะไม่ใช่ทางแต่ถ้าอยากสัมผัสแบบกลิ่นอายคลาสสิกสโคนอ่ะ ต้องมากินสโคนแบบนี้ที่เนื้อมันจะมีความแบบเป็น crumble crumble หน่อยๆเนาะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ร่วนๆแล้วก็จะหยาบๆหน่อย
นิดนึง ใช่ใช่ต้องยอมรับว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆ ซึ่งที่ Brew Whale นะครับก็ นอกจากที่จะมีกาแฟแล้วอะยังมีขนมและเครื่องดื่มอื่นมากมายแบบเนี้ยสั่งเนี่ยอาโกโก้เย็นมาหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วมีอย่างอื่นมากมายเนาะซึ่งจริงๆอะร้านเนี้ยเหมือนเขาตั้งใจเปิดเป็นคาเฟ่ทั่วไปแต่เจ้าของอะ ระดับแบบ top สิบ ลีกชงกาแฟระดับประเทศแล้วก็ได้ที่หนึ่งลีกมาด้วย
อืม การันตีรางวัล
เออ
เออ
แล้วเขาก็เป็นพันธมิตรกับ Brew Boy ซึ่งแบบ สรรหาเมล็ดกาแฟความเนิร์ดกาแฟของเจ้าของอะก็รู้สึกว่ากาแฟเขาอะจะมาด้อยไม่ได้
ถูกต้อง
กาแฟก็เลยแบบจริงจังมากแต่ใครอยากมานั่ง hang out อย่างฉัน ขนมแต่ละอย่างก็คือเลิศอร่อย เครื่องดื่มอื่นก็มีใครสนใจมาได้นะครับที่ Brewwhale BKK นะครับสาขาที่กรุงเทพสาขาแรกเขาอยู่ที่แม่สายเชียงรายเนาะก็เปิดทุกวันเวลาเปิดขึ้นข้างล่างตรงนี้เนาะเปิดทุกวันเลยนะครับก็แวะกันมาได้แล้วก็ มีที่จอดรถสะดวกสบายติดถนนรัชดาภิเษกกันเลยทีเดียวนะครับพาไทยมาที่นี่ไทยเป็นไงครับมีความรู้สึกไงบ้างครับวันนี้ครับ
ประทับใจคาเฟ่ที่นี่มากครับทั้งเรื่องคุณภาพกาแฟแล้วก็ขนมที่ได้ชิมวันนี้รู้สึกว่าต้องกลับมา
อืม
แน่นอน
ก็รู้สึกคิดถูกที่แบบตัดสินใจแบบติดต่อไทยว่าเฮ้ยไทยมาออกเทปนี้เถอะเพราะว่าด้วยความที่เนี่ยเป็นคนที่แบบไม่ดื่มกาแฟเลยแล้วรู้สึกว่าถ้าจะนำเสนอกาแฟจริงๆอ่ะมันควรจะให้คนที่แบบดื่มกาแฟจริงจังอ่ะแล้วเป็นไงวันนี้เปิดประสบการณ์ดีงามมาก ประทับใจ
ประทับใจครับ สั้นๆว่าดีแนะนำแนะนำให้ทุกคนมาถ้าโดยเฉพาะถ้าอยู่ละแวกเนี้ยก็คือรู้สึกว่าถ้าถ้าตัวเองอยู่ละแวกเนี้ยก็คือจะมานั่งได้ทุกนั่งนั่งทำงานนั่งกินได้แบบว่าทุกวันอะไรเงี้ย
ดี ทำงานไปด้วยกินไปด้วย อืม
เออ บรรยากาศร้านก็ดีเขาตกแต่งร้านเป็นสไตล์วินเทจ
อืม
สวยแล้วก็เนาะพื้นที่กว้างขวางเนี่ยแล้วก็อาหารก็มีทั้งอาหารเช้าใช่ไหมครับหรือกินกินขนมตอนบ่ายอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกัน
ขนม คือพูดจริงนะใครเป็นสายชอบกาแฟนะแล้วไปยืนคุยกับพี่ตุลนะ พี่ตุลจะคุยกับคุณได้ทั้งวันแน่นอน
สนุก สนุกมากเขาความรู้เยอะรู้จริง
คุย คือคุยได้ทั้งวันจริงๆอ่ะคุยทั้งวันจริงเธอฐานะที่ฉันแบบเคยแบบไป test กาแฟก่อนหน้านี้จะเปิดอ่ะแล้วนี่ก็กินไม่เป็นอ่ะก็ให้ฉันกินอยู่นั่นแหละ
อืม
ถ้าใครเป็นแบบได้สายชอบกาแฟก็จะแบบ happy เนาะ
อืม
ตอนเขาคุยกับพี่ตุลสองคนอ่ะฉันก็เหมือนนั่งแบบนั่งฟังภาษาเอเลี่ยนกันอยู่เออเขาแบบเขามีความสุขกันเนาะอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็มากันได้ที่ Brew Whale ฮะก็วันนี้ขอบคุณไทยนะครับที่เป็นแขกรับเชิญในวันนี้แล้วก็ขอบคุณ Brew Whale ที่เรามาวิ่งเล่นปั่นป่วนนะฮะแล้วก็อาจจะรบกวนลูกค้าท่านอื่นไปบ้างต้องขออภัยด้วยสุดท้ายนี้ขอฝาก Eat Around with Bryan ทุกช่องทางนะครับ Facebook Fanpage YouTube Channel Instagram TikTok ครับ อี พี หน้า Bryan จะพาคุณไปกินอะไรที่ไหนอย่างไรใครฝากติดตามกันด้วยวันนี้ Bryan ไทยแล้วก็ Brew Whale ขอลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ